ก็ถือว่าที่ประชุมรับรองนะครับต่อไปเป็นระเบียบวาระที่3เรื่องนโยบายสำคัญนะครับ ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานได้ประมาณสัก6 เดือน ก็ร่วมงานกับทุกภาคส่วนนะไม่ว่าจะเป็นพวกเราที่เป็นภาคราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนหลังจากที่ได้ทำงานร่วมมือกับท่านทั้งหลายมา6 เดือนแล้ว น้ำหนักงานต่อไปนี้ควรจะเป็นผู้นำนโยบายนั้นมาปฏิบัติให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรม ดังนั้นเจตนารมณ์ของ
ลำดับที่ 3 นายยันยงศรีเจริญวงศ์ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 49 จังหวัดราชบุรีย้ายมาจากจังหวัดรับทราบแผนงานนี้ที่กระทรวงมหาดไทยเสนอและ ให้ นำเอา นโยบายนี้นั้น นำไปใช้ในการปฏิบัติ
ไม่น่าจะเป็นนะครับ อาจจะไปติดมาจากไหนก็จะไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ โดยสรุปก็คือว่าเรื่องลูกน้ำยุงลายเนี่ยเป็นทางโรงเรียนทางอะไรต่างเนี่ยขอให้เคร่งครัดตรงนี้ด้วย แต่เราไม่ต้องการจะไปจับกุมอะไร
ใช่ ไม่ใช่ ยกตัวอย่างเช่น ใน8 เรื่องนี้สมธรรม
ค่ะ ค่ะเนื่องจากทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้มีคำสั่งให้
ก็เริ่มจะมองเห็นว่าในบรรดางานทุกอย่างที่ทำเนี่ย ควรจะบอกท่านว่าเมื่อครบ6 เดือนแล้วควรจะบอกท่านทั้งหลาย ทั้งที่เป็นราชการเป็น
และนายสุเทพ ทองบ้านหอวิน ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานภาค 4ก็ จะมี